สบายดีพี่น้อง สบายดี FC สุขุสุคนสมงสุบอล ฮัลโหล สบายดีเพื่อน
สบายอีจอยหันมาแน่
อ่า อะ
บ่ได้แว่บ่สบาย
ฮะ
บ่ได้แว่บ่ได้
เห็นป่ะ ชิ้นได้เป็นตา
เอ
ได้หยังเป็นตาน่ะ
อ
ได้หยัง
สบายดีสุขุสุคนพี่น้องเนาะ
เมื่อแต่ซอยสิ้นแล้วไปหาเฮ็ดปวกบ่เดี๋ยวนี้
เขาให้ปัวออกนะ
เจ้าบ่ได้ไปบ่ชาจอย
บ่ได้ไปเมื่อคืนจนบ่ได้นอน
หยังจอย
ฮะ
จอยบ่ได้นอนจอยน่ะ
โอ้
3คืนแล้ว
สามคืนเลย
ตามคืนแจ้ง
แม่น
สามแจ้ง
3แจ้งได้จอยนั่นได้
โธ่พี่น้องเอ้ย
จอยอยู่ในนี่น่ะ3แจ้งเลยได้จอยน่ะ
ได้ยินแต่เขาเจ้าตี้สามแจ้งสาวจอยมาซอยงานสามแจ้ง
จอยนี่ มา
แต่มือละตาย
<laughs>
เจ้าเฮ็ดปัวออกนะ
เฮ็ดปวกออก
บ่
เฮ็ดแนวใดเฮาบ่ได้ไปหาเนาะ
สร้างมีแต่บ้านนี้เอาแต่ละปี
ชุดก่อนน่ะได้หลายบ่สาวจอย
เต็มตา
โอ้ได้เทื่อละตาเลย โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็มางาน ขาวดำพี่น้องเอ้ยเนาะงานศพ ลุงเตี้ยพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นเสีย
เอาตาได้
มื้อนี้ก็เป็นมื้อส่งสการเพิ่นพี่น้องเอ้ย ผักเก็บมาใช้สะจอยคือหลายแท้นี่นะ
แล้วก็แค่อยู่ว่า
โอ้
นั่นเอามา เอ้ยยังเอามา
แต่กับ เก็บมาใส่ในงานแน่
บ่เห็นหน้าเห็นตาแต่เฮิงเลยพี่น้องเอ้ยสะจอยแม่ใหญ่ก็ยังอยู่น้ำเจ้านี่บ่หรือลงอยู่ในยุง
เราอยู่ในเรือน
เพิ่นล้มงัวจักตัวสะจอยขึ้นน่ะ
ก็
เฮ็ดกินวังเช้านี่บ่วังตีหนึ่งตีสองนี่
มือไหว้กับหมูตัวหนึ่ง มือสองโต๊ะหัว
เพราะว่ามื้อนี้แขกสิหลายเนาะ
มือแจง มือแจงกันตัวหนึ่งบ่หัว กิน หมูเป็นสามโต๊ะ
สามตัวเนาะ ทั้งหมูทั้งมัดเนี่ยสี่ห้าตัวพุ่นแหล้วพี่น้องเอ้ยกันรวมทั้งงัวทั้งหมูก็ได้
คนเราได้มาคุยคำว่าห่วงงาน
แม่นเมื่อคืนนี่ก็หลายบ่
รักเถอะนะ
เออ
ถ้าพูดกับบ่มีคนเหรอ
แม่นกายมาเช้าน่ะบ่คนบ่ค่อยหลายปานใด
เขาจะเอาทางนั้นลงก่อน
บ่อ๋อ
ไม่ถึงยอดข่าวได้แบบเขาจะบริสุทธิ์นะ
อันนั้น
อ๋อ
อันนั้นตายน้ำลัง ตายน้ำลังผู้ใดตายน้ำลังก็ไปก่อนผู้ตายก่อนไปน้ำลัง
มีตายก่อน
ผู้นี้น้ำลัง ผู้นั่นไปก่อน
เออ สาวจ่อยพี่น้องเอ้ย กายไปกายมาเห็นเพิ่นอยู่ เพิ่นไปหลิ้นอยู่เฮือนสาวอันน่ะบ่ ไปซุมื้อบ่สาวจ่อย
หลิ้นไปหัวนี่
ซอยกันล้างผักล้างหมี่พี่น้องเอ้ย สาวบุ๋มก็ได้ มาซอยกันเพิ่นว่า ในงานมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ หลายผู้หลายคน ป้าเอิญก็เบิดเท่า มาแต่เช้าแต่เช้าพี่น้องเอ้ย ป้าเอิญบ่ทันได้นอนซ้ำบ่จักแน่เบิ่ง ย่างไปหาเพิ่นซะก่อนพี่น้องเนาะ จักนิดจักหน่อย โอ้ คือใส่พริกหลายแท้ป้าเอิญ สบายดี สบายดี โอ้ แม่น้องดำก็มาแต่เช้าแต่เช้าอีหลี <laughs> แม่น้องคอมพี่น้องเอ้ย โดย โดย เอากินเลยป้า โดย <laughs> เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพี่น้องเอ้ย ไว้ต้อนรับแขก คนก็ยังเช้าพี่น้องเนาะ บ่ทันหลายปานใด กำลังเริ่มทยอยมาพี่น้องเอ้ย อยู่ใกล้อยู่ไกล มื้อนี้ก็เป็นมื้อปลงศพพี่น้องเนาะ ปลงศพเพิ่น ส่งสการเพิ่นมื้อนี้พี่น้องเอ้ย แขกคนก็กำลังเริ่มทยอยกันมาพี่น้องเนาะ เพิ่นเป็นกองหลอนบ้านพี่น้องเนาะ ก็สิมีชุดทีมงาน ปกส กส บ้านหลายอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็กำลังเริ่มมาพี่น้องเอ้ย แขกคนก็ได้ ทางนี้เสี่ยงดวงพี่น้องเนาะ บ่อนเสี่ยงดวงเพิ่น เพิ่นกำลังเตรียมพิธีพี่น้องเอ้ย ทางนี้ จักหน่อยเจ้าหน้าที่เพิ่นสิลงมาแต่ทางเมืองพุ้นเด้พี่น้องเอ้ย แบบพ่อใหญ่หั้นแหละพี่น้องเนาะ ตอนน่ะพ่อใหญ่เสียก็เพิ่นก็เฮ็ดพิธีคล้ายๆ กันนี่แหละ เพิ่นกำลังเริ่มเฮ็ด
เอาใส่ซองขาวด้วยนะครับ เอาตัวนี้
บ่ลุงแท็ก ลุงแท็ก อันทั้งเบิดในบ้านนี่ได้เท่าใด สบายดี
15
15 ล้าน
ล้าน 5 แสน
อ๋อ 10 ล้าน 5 แสน โดย โดย
ถ้าผู้ได้เข้าหลายก็ได้หลาย
โดย โดย โดย
ถ้าเข้าบ่หลาย
องค์การจัดตั้งบ้านนาโมงพี่น้องเนาะ
คือตัวเตรียมอยู่นั่นแหละ เราต้องไปมอบให้ถ่ายรูป
เก็บไว้
นี่บ่
เก็บไว้ยัง บ่ เอาเงินมาให้
บ่ ใส่โลด เอาโลดเจ้า ใส่นี่ ไปไว้โลด อยู่พี่นำนี่ ตัวไรนะ
ยังขาดอยู่ 20,000 สิเป็น 500,000
จกใส่รถยานุ่มป้อมนะ เออ เงินมันได้แพงใส่รถให้ 500,000
500,000 กว่าแล้วหั่นก็ได้
580,000 แล้ว 560,000
เออ
เงินกองร้อน
กองร้อนเฮาเก็บผู้ละ 20,000
เก็บแต่ในบ้านนี่บ่ หรือว่าในเขต
บ้านเฮา เขตเขาจะต่างหาก
มีแต่ในบ้านบ่ลุง โดยช่วยเหลือกันเนาะ ครอบครัวละ 20,000
คนละ
กองร้อน ไผเข้ากองร้อน เป็นกองร้อน
คนละ 20,000
โดย โดย โดย
อย่าไปเอานำลาวบ่ โตให้มันของแนวเงิน
สบายดี
เสี่ยวพัน
ลูกสาวใหญ่เพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ เสีย
เงินเฮาให้ไปครบเบิดแล้วนี่ นี่หน้าเพิ่นนี่ อยู่นำปัญญาเพิ่นรับผิดชอบ เงินกองร้อนต้องใช้ 20,000
เพิ่นก็เป็นคณะกองร้อนบ้านพี่น้องเนาะ ปกส กส ป้องกันชาติ ป้องกันความสงบบ้านพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็จัดพิธีสมเกียรติเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ใส่ชุดมาอย่างดี
แม่น โอ้ นี่ทางนี้ก็เคยแหล่พี่น้องเนาะ สบายดี
มีนำเขาอีก
มีนำเขาอีกได้ เพิ่นก็ได้พี่น้องเอ้ย เป็น ปกส กส บ้านได้เพิ่นก็ได้เนาะ ทหารกองร้อนบ้าน
เสื้อเขาในแม่เฮ็ดอะ เอาโค้ยออกนอก
<laughs> หล่อได๋ พูด
เจ้าก็ลงเท้าบ่ลง
บ่ ของเจ้าบ่ล้มบ่ลง อ้าว ก็เลยบ่ได้ใส่
สั่งเอา
อยากได้เบอร์ใดเนาะ
ฮะ
อยากได้เบอร์ใด
เออ คือว่าผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็บอกอยู่ว่าเอาเบอร์ใดเบอร์ใด
ไปก็สิคือกันนั่นแหละ บ่มีเกิบ
แม่น
เกิบ
<laughs>
ว่าอยู่แล้ว
คนบักใหญ่เนาะ
เบอร์ 34 เบอร์เท่าไหร่ เบอร์ 29
เออ ใส่บ่ได้ติเนาะ ห่างกันเท่าใดเบอร์พุ้น โอ้ย พี่น้องเอ้ย นี่เพิ่นกำลังเฮ็ดอันนี้
หลั่งไหลมา
แม่น โอ้ เมื่อคืนนี่ล้มงัวจักโตซะลุง
สอง
เจ้าก็มาเฮ็ดนำเพิ่นบ่ อ๋อ
จนแจ้งนะ
เฮ็ดจักโมงนะ
ตี 2
ตี 2 แม่นแล้วพี่น้องเอ้ย บ้านเมืองเฮาเบิ่งแยงกันยามนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ จะเป็นเอ็นอุ่นลมหายตายจาก มาเบิ่งมาแยงมาซอยเวียกซอยงานพี่น้องเอ้ยเนาะ คันผู้อยู่ไกลแน่ก็เพิ่นก็ฮอดมื้อฮอดยามเพิ่นจังมาพี่น้องเอ้ยเนาะ คันผู้อยู่ใกล้ก็ห้วย มาซอยเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแหละพี่น้องเอ้ย ซอยซี้นซอยไข่ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ซอยกันพี่น้องเนาะ กำลังจัดอันนี้เนาะพี่น้องเนาะ จัดพิธีเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ยืน
เพิ่นสิถ่ายรูปพี่น้องเนาะ
เอาไปถ่ายก็ได้ ก็ส่งให้
โอ้ย
มายืนไม่ทำน้องเขา เราเห็นจะพ้นมาเนี่ย มายืน
ใช่แหละ เคยแหล่ไปทางใดแล้ว มายืนนำเพิ่นเด้อ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องเนาะ นำเขยแหล่มาให้เพิ่นซะก่อน ขอบคุณหลายๆ พี่น้องป้องปายสุขุทุกคน สำหรับคลิปนี้สบายดี ลุงแหละ